สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jasmine J ห้าหกเก้า Soul Master ที่ปรึกษาทางด้านความรักและการทำงานผ่านประสบการณ์หลักคิดและโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็สืบเนื่องมาจากแจงได้มีโอกาสไปพูดในเรื่องของงานที่เหมาะสมกับราศีต่างๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออทำไมเราถึงไม่เอามาเล่าสู่กันฟังใน YouTube แล้วก็ Facebook บ้าง ก็เลยจัดทำเป็นคลิปนี้ขึ้นมา ถ้าท่านผู้ฟังชอบหลังจากนี้นะคะ ยังไงก็บอกได้เผื่อได้มีโอกาสเอามาเล่าสู่กันฟังได้เรื่อยๆนะคะ มากกว่านี้นะ ก็คือหัวข้อที่ไปพูดเนี่ยค่ะ ก็เกี่ยวข้องกับการเลือกอาชีพที่เหมาะสมกับราศีทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ โดยทางโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ก็ให้ไปดูที่จุด เอ็ม ซี หรือ The Mid Heaven นะคะ เอ่อ ขออ้างอิงมาจากเพจ cafe astrology dot com นะคะ บอกว่า The Mid Heaven นะคะ เอ็ม ซี นะคะ is the cusp of the ten house of the natal chart แปลว่าเป็นถ้วยที่สิบนะ เป็นจุดถ้วยที่สิบนะคะ แล้วก็เป็นมุมมุมหนึ่ง เป็นแกนแกนหนึ่งที่มันสำคัญมากในชาร์ตในโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ และเขาเนี่ยค่ะ บอกถึงเป็นจุดที่สำคัญมากๆ is the most public point in our chart ก็คือเป็นจุดที่เราอะค่ะแสดงออกให้กับท่านผู้ฟังให้กับประชาชนให้กับคนทั่วไป public นะคะ มองเห็นได้นะคะ และ it relates to our career of life path and suggests our social standing and reputation ก็คือการที่จุด เอ็ม ซี เนี่ยค่ะ เป็นจุดที่บอกถึงสายงานอาชีพ life path ก็คือเส้นทางชีวิตเนาะ เส้นทางเดินชีวิตเนี่ยควรจะไปทางนี้ ถ้าแบบได้ไปทางนี้แล้วมันจะฟินมาก มันจะตรงตามโจทย์ชีวิตมาก แล้วก็เอ่อเป็นตัวที่บอกว่าเราอยู่ตรงจุดไหนของสังคมของชื่อเสียงเราอยู่ตรงไหน ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เวลาที่เราอะไปยืนอยู่บนโพเดียม ไปยืนอยู่บนเวทีอะค่ะ แล้วคนอะมองมาที่เราอย่างไร จุด เอ็ม ซี เนี่ยค่ะ เป็นจุดสูงสุดที่บอกได้ เป็นจุดที่แบบบอกเราที่สุดอะ บอกได้อะว่า เฮ้ย คนมองเราอะยังไง แล้วเราเองอะควรจะเลือกอะไรที่จะไปจุดนี้นะคะ โดยนะคะ แจงจะเล่าให้ฟังว่า เอ่อ เอ็ม ซี นะคะ ของแต่ละราศีนะคะ ถ้าคุณเป็นราศีนี้นะคะ คุณควรจะเลือกเส้นทางอาชีพนี้นะคะ เป็นดังต่อไปนี้ค่ะ ก็ถ้าเป็นราศีเมษนะคะ ที่บอกไปข้างต้น คือจริงๆ น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ ของโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยค่ะ ผู้ที่เกิดประมาณนะ ประมาณ ยี่สิบสอง มีนาถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ คือของคุณเองเนี่ย ก็ถ้าเป็นจุดเมษใช่ไหม เอ็ม ซี คุณก็จะเป็นราศีมังกร เพราะฉะนั้นนะคะ งานอะไรก็แล้วแต่ของคุณอะที่มันต้องดูเหมือนได้รับการนับหน้าถือตานะคะ อาจจะเป็นผู้บริหาร เป็นนักการเมืองนะคะ เป็นสิ่งที่คุณต้องใช้ความจริงจังมากๆ เช่นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ เพราะคุณจะต้องไปควบคุม ไปดูแล ไปบริหารจัดการองค์กรนั้นๆนะคะ นักการเมืองระดับสูงนะคะ ถ้าสายสุขภาพ สายคุณหมอก็ได้นะคะ โรงพยาบาลหรือว่าเป็นสิ่งที่ต้องไปสร้างรากฐานให้คุณ เพราะว่าเหมือนถ้าเป็นลัคนาเป็นเมษเนาะ จุดสูงสุดจะเป็นมังกรเนี่ยค่ะ คือคุณเวลาออกสื่อเนี่ย คุณต้องแบบควบคุมคนให้ได้ แล้วค่อนข้างจะบอสซี่ด้วยซ้ำเนาะ ตัวอย่างเช่น อาชีพที่เหมาะกับชาวเมษนะคะ ก็คือ อาชีพทางด้านการเกษตรก็ได้นะคะ คุณหมอ วิศวกร โรงงานนะคะ อุตสาหกรรมนะคะ การก่อสร้างของหนักๆนะคะ พวกอสังหาที่ดินนักการเมืองก็ได้นะคะ ราชการได้นะคะ เจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ หรือว่าผู้บริหารระดับสูง คือให้จำเอาไว้ว่าถ้าคุณเป็นเมษเนี่ย คือคุณเป็นพวก entrepreneur อยู่แล้วอ่ะ คนที่ต้องชอบจะทำอะไรใหม่ๆ แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้าคุณไปเป็นอ่ะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คุณต้องเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นผู้บริหาร คุณจะทำแบบต้อยๆไปเรื่อยๆแบบเนี้ยไม่ได้ ไม่ใช่แนวคุณนะคะ ถัดมานะคะ ก็ราศีลัคนานะคะ ถ้าคุณเป็นพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ตรงเนี้ยพอเป็นพฤษภปั๊บ กุมนะคะ กุมจะเป็นจุดที่ เอ็ม ซี ของคุณนะคะ Mid Heaven ของคุณ เพราะฉะนั้น ต้องบอกว่าคนพฤษภเนี่ยค่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันทันสมัยแปลกแหวกแนวนะคะ เป็นนวัตกรรมนะคะ โหราศาสตร์ยังได้เลย หรือว่าวิทยาศาสตร์สายหมอก็ได้ คือเป็นแฟชั่นก็ได้ ต้องทำอะไรแบบก่อนเพื่อนแปลกใหม่ทันสมัยไม่เหมือนใครนะคะ อันนี้คุณจะชอบมากนำแฟชั่นนะคะ ยกตัวอย่างอาชีพนะคะ เช่นอาชีพที่เป็นนักประดิษฐ์นักวิทยาศาสตร์นะคะ ทำงานออนไลน์โซเชียลมีเดียนะคะ ทำได้นะคะ เพราะคุณต้องแบบหัว create ไง หรือบางคนถ้าทำสายพวกสถาปนิกก็ได้ อะไรที่มันต้องคิดแบบนอกกรอบอะค่ะ คุณจะทำได้ดีมากๆนะคะ พวกวิศวกรได้ นักบินได้นะคะ โหราศาสตร์บอกไปแล้ว ดาราศาสตร์ได้นะคะ พวกนักวิเคราะห์ตลาดหุ้นก็ทำได้ดีเหมือนกันนะคะ งานที่คุณต้องใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์แปลกแหวกแนวสถาปนิกวิศวกรตะกี้บอกไปแล้วเนาะ อันนี้ทำได้ดีนะคะ ถัดมานะคะ ถ้าคุณเป็น ลัคนาเมถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดเอาคร่าวๆเนาะ จริงๆ ถ้าเป็นลัคนาได้มันจะเป๊ะมากกว่าราศีนะคะ ก็คือ ยี่สิบสอง พฤษภาคมพฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ทีนี้ตรงถ้าจุดนั้นน่ะ จุด Mid Heaven ของคุณนะคะ เอ็ม ซี ก็จะเป็น ราศีมีนนะคะ ซึ่งราศีมีนเนี่ยค่ะ สิ่งที่มันเด่นก็คือ คุณจะต้องไป healing เยียวยาคนนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับน้ำ อาหาร เครื่องดื่ม ของเหลว การเยียวยา เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศก็ได้นะคะ เอ่อ หรือว่าพวก artist นะคะ ศิลปิน ศิลปะ วาดรูประบายสี บางคนที่เคยเจอก็คือทำงานเดินสมุทรเนี่ยค่ะ มาตลอดชีวิต แล้วตอนนั้นเจงบอกว่าตลกจัง ไม่รู้ ไม่รู้ฟังหรือเปล่านะ บอกว่า เออ พี่ควรจะทำอะไรที่แบบ ทำงานในครัวก็ได้นะคะ เขาบอก อ๋อ เขาก็ทำงาน สิบ ปีแรกมาทำ ทำงานเป็นกุ๊ก เป็นอยู่ในครัวอยู่บนเรือ แล้วพอ สิบ ปีถัดมา มาเป็นแบบดำน้ำอะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะคะ อาชีพที่เหมาะนะกี้ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ ก็คือพวกนักแต่งเพลงนะคะ ศิลปินนักร้องนะคะ เอ่อ นักแสดงได้นะคะ แล้วก็นักเขียนได้ เพราะว่าถ้าเขียนก็คือจินตนาการเก่ง จะเป็นลักษณะเหมือนกับ ออกแนว เอ่อ แต่งนิยายอ่ะ เขียน เขียนอะไรที่แบบว่าดูจินตนาการเพ้อฝันเยอะๆ เออ อันนี้ได้นะคะ เอ่อ วาดรูประบายสีได้อยู่แล้วเนาะ งานที่ต้องใช้ศิลปินใช้แบบหัวแบบสมองซีกขวาเยอะๆอ่ะ อันนี้ทำได้นะคะ เป็นหมอดูก็ได้นะคะ นักพยากรณ์ได้ เผลอๆแบบมาผ่านแบบแวบรู้เลยแบบปุ๊บมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นักเดินทางได้ อาชีพ ส่วนตัวงานให้บริการนำเข้าส่งออกนะคะ แล้วก็ติดต่อทางทะเล ติดต่อทางน้ำทำได้ คือต้องบอกว่า เนปจูนเด่นตรงนี้ถ้าเป็นหมอก็เป็นพวกนักจิตแพทย์ หรือว่า psychologist นักจิตวิทยาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนตัว ส่วนตัวนะ ตอนที่อยู่ที่ไทยนะคะ จะเป็นตัวเองเป็นลัคนาเมถุน จุด Midheaven เนี่ย ก็คือจะเป็นราศีมีน ก็คือเนี่ยทำตรงนี้ก็เป็นดูดวงใช่ไหม คือหามาตลอดชีวิตทำอะไรดีฉันอยาก ฉันอยากทำอะไรสักอย่างอะที่มันตอบโจทย์ชีวิตอะ คือพยายามมากไปลองเรียนแต่งหน้าระบายสีทำนู่นทำนี่ ปรากฏว่าสุดท้าย สิ่งนี้ก็คือดูดวงเนี่ยเป็นสิ่งที่ work สำหรับตัวเองนะคะ มาถัดกันนะคะ ถัดมาต่อนะคะ ในส่วนของชาวกรกฎนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ถ้าเป็นกรกฎเนี่ยค่ะ จุดที่เป็น Mid Heaven ของคุณนะคะ ก็จะเป็นราศีเมษนะคะ เพราะนั้นอะไรก็แล้วแต่ด้วยความเป็นเมษนะคะ ก็คือ อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องออกแรงใช้แรงนะคะ ออกแนวใช้แรงงานนิดนึงนะคะ เอ่อ เน้นออกภาคสนามเจอคนนะคะ มีนักเรียนเป็นพิตตี้นักเรียนดูดวงนะคะ ไม่รู้ว่าฟังหรือเปล่านะ ก็คือบอกไปว่า เฮ้ย หนูต้องไปออกภาคสนามจ้ะ ไปอีเวนต์จ้ะ ไปออกเจอคนเยอะๆค่ะ แบบนี้นะ หรือว่า เอ่อ ตรงนี้เด่นก็จะเป็นพวกทหารตำรวจก็ได้ ออกแรงใช้แรง ถ้าเป็นหมอก็หมอผ่าตัด หรือเป็นลักษณะที่ เอ่อ เหมือนกับสิ่งที่ต้องลุยอะค่ะ สิ่งที่ต้องเริ่มทำอะไรก่อนใครเพื่อน บางคนขายเรือนร่างแบบเป็นนายแบบนางแบบอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพราะอังคารเนี่ยมันจะแบบออกเรื่องเซ็กเซ็กเซ็กซี่ด้วยนิดนึงนะคะ แล้วก็ จะเป็นในส่วนของ นักกีฬานะคะ มีนักกีฬามาดูกับแจงก็เยอะนะคะ ตรงนี้ อะไรได้อีก ทำอะไรที่ทำให้ดูเด็กอะ่ะ พวกฟิตเนสเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะอายกตัวอย่างนะคะ เช่น ตำรวจทหารนะ เพราะมันต้อง สู้ต้องไฟนึกออกไหมแล้วก็ อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องแข่งขัน คือคุณจะทำได้ดีมากในงานที่คุณต้องแข่งขันนะคะ หรือว่า ทำแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนไปเป็น job job ไป งานที่ต้องไปออกแรงใช้แรงลงภาคสนามจัดอีเวนต์อย่างเงี้ยเหมาะนะคะ มีพี่ที่รู้จักไม่รู้มาฟังหรือเปล่าก็คือเขาจะนี่เดี๋ยวเขาจะบอกว่าแบบฉันเอามาขายหรือเปล่าเนี่ยไม่ไม่นะยกตัวอย่างให้ฟังนะ ก็คือถ้าจะเป็นในส่วนของอังคารเด่นเนี่ยเหมือนกับเขาจะเป็นคนที่ชอบลองอะทำอะไรก่อนทำคืออังคารเนาะกล้าเก่งขยันทำเริ่มก่อนทำก่อนสู้ก่อนอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่เขาก็จะชอบแบบเขาเป็นผู้หญิงสวยเขาก็จะแบบเอ้ยรีวิวสินค้าทำแล้วลองลองลองไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะคือเริ่มก่อนฉันทำก่อนอย่างเงี้ยเอออันนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะคะ พวกช่างนะคะทำมือของทำมือทำได้ทันตกรรมศัลยกรรมศัลยแพทย์นะหมอผ่าตัดก็ได้เหมือนกันอัยการพัสดีช่างฝีมือนะคะช่างเทคนิคต่างๆนะคะของทำมือเนี่ยทำได้นะคะ วิศวกรนะคะนักพวกสายวิทยาศาสตร์ก็ได้เหมือนกันนะคะเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรเครื่องกลอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆนะคะเคมีภัณฑ์นะคะหรือพวกที่ต้องเสี่ยงเสี่ยงอันตรายนิดนึงอ่ะพวกนักกีฬาแบบเห็นไหมแบบมีสกีเซิร์ฟเซิร์ฟอะไรต่างๆเนี่ยแจ้งว่ากรกฎก็น่าจะเยอะเหมือนกัน โรงงานอ่าฆ่าสัตว์ขายรถยนต์เหมือนกันก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> อ่ะมาต่อกันนะคะไปให้จบนะคะสิงห์นะสิงห์ก็จะวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมถึงยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะคะโดยประมาณที่เป็นสิงห์จุดเด่นตรงนี้ของเขานะคะก็จะเป็นในส่วนของราศีพฤษภนะคะ ก็ดาวศุกร์เด่นนะคะ คือก็ต้องบอกว่าในส่วนของ ชาวสิงห์นะ จุดเด่นของเขาเพราะว่าเป็นราศีพฤษภเนี่ยก็จะเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่ เกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะแฟชั่นการเงินไฟแนนซ์การลงทุนอย่างเงี้ยจะเหมาะนะคะเพราะเป็นราศีพฤษภก็ดาวเขาจะเป็นดาวศุกร์ก็ต้องเป็นความสวยความงามนะคะเกี่ยวข้องกับเซนส์สัมผัสการกอดการเหมือนกับเสื้อผ้านุ่มๆผ้าห่มนุ่มๆของหอมแบบเนี้ยก็ได้นะคะ อะไรอีก แล้วก็ในส่วนของ อ่าเหมือนกับเพราะว่าเซนส์เซนส์เนี่ยประสาทสัมผัสทั้งห้ารูปรสกลิ่นเสียงอะค่ะถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ยินเสียงแบบผ่อนคลายเบาๆอะไรที่มันแบบมีความบันเทิงอย่างเงี้ยก็ได้เครื่องหอมก็ได้ ขายอุณหภูมิหรืออะไรที่มันแบบเย็นๆอะไรที่มันแบบอบอุ่นอะไรที่มัน ใช้แล้ว ทำให้คุณรู้สึก รู้สึกสัมผัสอะรู้เป็นเซนส์นะคะ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็ดาวศุกร์เด่นนะคะโดยมากชาวสิงห์ถึงได้สวยไงคนเป็นดาราเยอะมากนะคะเป็นต้องสวยต้องงามนะคะเพราะต้องออกสื่อใช่ไหมแล้วก็ทุกอย่างสิ่งความงามได้ดาราได้นะคะเซเลบออกกล้องได้นะคะต้องเน้นสวยงามค่ะแต่ไม่ได้เป็นสิ่งนะเน้นสวยงามเน้นงามเป็นนางงามมาก่อนพวกนี้มีนะคะก็สิ่งที่เขาทำแล้วดีก็นี่ไงงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารธุรกิจทางด้านการเงินหุ้นนะคะศิลปินนะคะนักแสดงนักดนตรีนะคะนักร้องนะคะ ก็ถ้าสวยงามก็ต้องวาดรูประบายสีก็คือทำได้อยู่นะคะเครื่องประดับของสวยๆงามๆแบบนี้ทำได้นะคะ เครื่องสำอางนะคะช่างแต่งหน้าช่างทำผมได้นายแบบนางแบบนะคะ แดนเซอร์ได้นะคะถ้าเป็นหมอก็จะออกแนวหมอผ่าตัดอะคือหมอผ่าตัดศัลยกรรมที่มันสวยงามอะหรือหมอ skin อย่างเงี้ยนะคะก็จะได้เหมือนกันนะคะถัดมาค่ะในส่วนของลัคนากันนะคะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ยี่สิบสองสิงหาถึงยี่สิบเอ็ดกันยายนอันนี้คือจริงๆอะลัคนารู้จะดีมากแต่ถ้าไม่รู้ควรจะไปทำแต่ถ้าไม่ได้ทำจริงก็เอาคร่าวๆประมาณนี้ก็ยังพอก้มแก้มได้อยู่นะเป็นราศีนะคะ ช่วงวันเกิดพอกันเนี่ย กันเด่นเนี่ยเป็นลัคนากันเนี่ยจุด เอ็ม ซี ของเขาเนี่ยค่ะก็จะเป็นราศีเมถุนซึ่งราศีเมถุนดาวพุธจะเด่นเพราะฉะนั้นนะอะไรก็แล้วแต่ที่จะต้อง สื่อสารพูดคุย communication ฟังพูดอ่านเขียนขายสอนแปลล่ามนะคะ เด่นมากควรนะคะใครไม่ทำควรทำนะคะคือมันเป็นทักษะเป็น skill ของคุณอยู่แล้วแล้วถ้าคุณได้ได้ทำสิ่งที่มันเหมาะกับเส้นทางชีวิตของคุณอ่ะคุณจะฟินมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็คือเอ่อเป็นนักโหราศาสตร์ก็ได้นะคะเอ่อเป็นนักพูดนะคะนักเขียนนะคะ การทำงานออนไลน์นะคะทำได้การเรียนรู้ทุกทั้งหมดเลยนะคะ อาจารย์คุณครูเป็นไกด์เป็นนัก ทำงานการท่องเที่ยวก็ได้เพราะเขาต้องพูดเนาะนักวิชาการได้เป็นแพทย์พยาบาลได้เพราะว่าฉลาดใช้สมองเยอะตรงนี้นะคะนักธุรกิจนะคะธุรกิจสื่อสารนะคะการคมนาคมทำได้การต่างประเทศทำได้นักการทูตนะคะนำเข้าส่งออกก็ได้เหมือนกันนะคะ เจ้าของกิจการแม่ค้านะคะนายหน้าตรงนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของชาวตุลนะคะช่วงเกิดคือยี่สิบสองกันยาถึงยี่สิบเอ็ดตุลาคมนะคะสำหรับชาวตุลเนี่ยค่ะตรงจุด Mid Heaven ของเขาเนี่ยจะเป็นดาวจันทร์ก็คือจะเป็นราศีกรกฎนะคะเพราะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับนึกถึงพระจันทร์เราแบบลองลองออกไปข้างนอกกลางคืนด้วยพระจันทร์เต็มดวงเป็นยังไงบ้าง หรือพระจันทร์แบบเป็นเซียวๆก็คือความอ่อนโยนความอ่อนหวานการต่างประเทศอาหารเครื่องดื่มทุกอย่างสิ่งที่มาจากบ้าน พวก decoration ก็ได้ หรือว่าจะเป็นลักษณะของ เอ่อสินค้าเกี่ยวข้องกับครอบครัว ความเป็นแม่ สินค้าเด็กนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มัน ความเป็นความเป็นดาวจันทร์ความเป็นกรกฎอะค่ะ คือการ nurturing อะจะนึกถึงพยาบาลเหมือนกันนะ พยาบาลคนที่ดูแลผู้สูงอายุนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ งานที่ทำเมื่อกี้ทวนอีกครั้งหนึ่งก็คืองานเกี่ยวข้องกับสตรีและเด็ก งานเกี่ยวข้องกับสังคมสงเคราะห์นะคะ ข้าราชการนะคะ ทหารเรือนะคะ พวก สตรีที่มีคลาส สตรีที่มีบรรดาศักดิ์อะไรเงี้ย ขุนน้ำขุนนาง สมัยนี้ยังมีอยู่ไหม <laughs> เออพยาบาลได้ พี่เลี้ยงเด็กได้ อาชีพแอร์โฮสเตสได้นะคะ เพราะต้องเป็นงานบริการหรือว่าทำงานโรงแรมก็เหมาะเหมือนกันนะคะ เอ่อ การพวกการท่องเที่ยวได้นะคะ ยานพาหนะทำได้ กิจกรรมน้ำดื่มทำได้นะคะ ขนส่งต่างๆ การประมง การเดินเรือทำได้นะคะ อ่ะ มาต่อไปให้ไวนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของชาวพิจิกนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสอง ตุลาถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ สิ่งที่ พิจิกเนี่ย จุดสูงสุดของเขาอะ Mid Heaven นะคะ ก็จะเป็นดาวอาทิตย์หรือว่าราศีสิงห์ เพราะนั้น เล็กๆไม่ใหญ่ๆพิจิกทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ของพิจิกเนี่ย คือด้วยความที่มันเป็นดาวอาทิตย์ ให้เราสังเกตในพระอาทิตย์พระจันทร์กลางวันกลางคืนก็ได้มันต่างกันอย่างสิ้นเชิงถูกไหม พลังงานความร้อนอะไรก็แล้วแต่ที่มันดูให้พลังงาน อะไรที่มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆ เป็นงานใหญ่ดูหรูหราไฮโซอย่างเงี้ยจะเหมาะกับเขามากนะคะ คือด้วยความที่เป็นพิจิกเนี่ย all or nothing ทำกับไม่ทำไม่มีตรงกลางแล้ว แล้วด้วยความที่ดาวอาทิตย์ไปอยู่ตรงเนี่ยจุดสูงสุดของเขาอะเพราะฉะนั้นอะอะไรก็แล้วแต่ที่ ใช้คำว่า มันต้องมันต้องใหญ่อะใหญ่ๆเท่านั้นเด่นดังเท่านั้นมีชื่อเสียง luxury เท่านั้น คือถ้าคุณมาเป็นพิจิกเนี่ย ถ้าคุณจะทำอะคุณต้องทำแนวนี้อะมันจะเข้ากับชีวิตคุณ คือทำกับไม่ทำไงคุณจะทำหรือคุณไม่ทำเอาวันไหนคุณก็เลือกเอานะคะ โอเค สิ่งที่ทำแล้วเหมาะกับเขามากนะคะ งานที่มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี งานที่แบบได้รับการเชิดหน้าชูตา อันนี้ค่ะ เชิญเชิญค่ะ <laughs> ยกพานให้ ขอโทษ พูดได้ไหมเนี่ย คือแบบว่าอะไรที่มันดูมีเกียรติอะค่ะ ดูแบบ ดูแบบ อีโก้อะ ดูแบบยกคุณขึ้นสูงอย่างเงี้ย คุณจะชอบมากนะคะ งานที่มีตำแหน่งต่างๆนะคะ งานส่วนตัวงานที่เป็นห้างร้านนะคะ ขายทองขายเพชร หรือว่าพวก นักการเมืองนะคะ เจ้าของกิจการขนาดใหญ่นะคะ พนักงาน คือต้องเป็นบริษัทใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ห้างร้านเจ้าของธุรกิจ ร้านทอง ร้านเพชร ดาราทำได้ พวก เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้า เกี่ยวข้องกับวัตถุที่มีพลังงานที่มีแสงอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ เทคโนโลยีทันสมัยทำได้นะคะ แต่เน้นย้ำว่าความหรูหราต้องมาค่ะ คือคุณ ขายของถูกๆไม่ได้ ตัวเองจะชอบให้เป็นจุดเด่นหรือเปล่า บางทีไม่ค่อยชอบนะ เพราะพิจิกโลกส่วนตัวสูง แต่เวลาที่ออกสื่อคุณต้องแบบต้องปังเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ ธนูนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ก็พอธนูปั๊บกลายเป็นจุด Heaven ก็คือจุด Mid Heaven ก็จะเป็น ราศีกันใช่ไหม เพราะนั้นอะไรก็แล้วแต่คือดาวพุธเด่น แต่ดาวพุธตรงนี้ค่ะ มันจะต่างกับดาวพุธที่เป็นเมถุน เพราะว่าพุธตรงที่เป็นธนูที่เป็นกันนะนะ คือมันเป็นธาตุดิน คือเขาจะทำอะไรที่แบบ practical คือลงมือทำ ทำได้จริงนะคะ แล้วก็คิดแบบมีเหตุมีผลมีหลักการมากขึ้นนะคะ โอเค ก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ ของชาวธนูเนี่ยค่ะ งานที่จับต้องได้จริง งานที่การสื่อสารก็จริง แต่เป็นสิ่งที่มันต้องลงมือทำได้จริงๆอะนะคะ แล้วก็เป็นหลักการเหตุผลมากๆนะคะ ก็อาชีพที่เหมาะสมก็ในส่วนของเหมือนเกิเหมือนเดิมนะ ก็คือดาวพุธก็คือดาวนักโหราศาสตร์ นักพูด นักเขียนนะคะ ออนไลน์ทั้งหลายแหล่นะคะ แล้วก็พวกท่องเที่ยวทำได้ หมอทำได้ เป็นทูตได้นะคะ การคมนาคมต่างๆทำได้นะคะ แล้วก็เจ้าของกิจการแม่ค้านายหน้าแบบนี้ทำได้ แต่คือมันจะต่างกับ ในส่วนของ ดาวพุธที่เป็นในส่วนของกันตรงที่ธนูเนี่ยนะคะ คือคุณมีจุด Mid Heaven ที่เป็นการแล้วสิ่งที่คุณเสนอแสดงออกไปอ่ะ มันจะมีเหตุผลมากขึ้น แล้วอีกอย่างด้วยลักษณะตัวตนคุณอ่ะ คุณเป็นธนูอ่ะ คุณจะเหมือนลองอะไรหลายอย่างจากประสบการณ์ของคุณนะคะ มากกว่าการที่คุณจะเรียนเรียนเรียนแต่ว่าเฮ้ยฉันยังไม่เคยเจอนะ แต่ฉันอ่านหนังสือเอาแบบนี้จะไม่ใช่ธนูนะคะ เพราะนั้นเหมือนสิ่งที่คุณจะเอามาเล่าจะเอามาทำเนี่ยค่ะ มันจะแบบจับต้องได้จริง มันมันทำได้จริงอ่ะ มันเหมือนกับคุณเคยทำมาแล้วอย่างเงี้ยนะคะ จะมาแชร์แบบนี้มากกว่านะ ถัดมานะคะ ในส่วนของชาวมังกรนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะ ก็ต้องบอกว่ามังกรเนี่ย ตรงจุดตรงเนี้ยนะคะ เป็นราศีตุลนะคะ ก็คือดาวศุกร์เด่นนะคะ แต่ว่าศุกร์ตรงนี้จะต่างกับพฤษภเมื่อกี้แล้วนะ เพราะว่าศุกร์เนี้ยมันจะเป็นที่มาจากธาตุลม เพราะฉะนั้นน่ะ มังกรถ้าได้ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามก็เหมาะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นคู่คู่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ เกี่ยวข้องกับ ความรู้ แต่ว่าจะเป็นลักษณะของการที่ ใช้คำว่าความรู้จากความสัมพันธ์นะคะ ลมการสื่อสารอาจจะเป็นการขายคอร์สในส่วนของความรักก็ได้นะ หรือว่า ความสวยงามทำยังไงให้สวยงามมากขึ้น เกี่ยวข้องกับกฎหมายก็ได้เหมือนกัน ความบันเทิงก็ได้เหมือนกันนะคะ งานที่ทำการเงิน Finance ที่ปรึกษาการเงินหุ้นศิลปิน ดนตรีนะคะ เครื่องประดับต่างๆทำได้นะคะ ช่างเสริมสวยก็ได้เหมือนกันนะคะ ขายเสื้อผ้าในแบบนางแบบก็ทำได้นะคะ แต่ที่บอกไปย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันต่างจากศุกร์ตรงจุดที่เป็นพฤษภเนี่ยของชาวมังกรนะคะ ก็คือสิ่งนี้คุณจะออกแนวให้เป็นความรู้อะมากกว่า แล้วก็ ใช้คำว่ามันพบเป็นลมเนาะ ถึงว่ามันเป็นต้นธาตุแต่แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ออกแนวการสื่อสารพูดคุยอะไรเงี้ยมากกว่า ถ้าคุณลองประกอบเอานะที่แจงบอกไปกับสิ่งที่ความสวยงามหรือว่าการเงินข้างต้นเนี่ยค่ะ มันน่าจะเน้นหนักในเรื่องของการให้ความรู้แบบความสัมพันธ์หรือว่า ในส่วนของการให้ความรู้ที่ปรึกษาการเงินก็ให้ความรู้อยู่แล้วเนาะ ตรงนี้ก็เหมาะกับคุณมากกว่าค่ะ คือต้องพูดต้องสื่อสารนะคะ ถัดมาชาวกุมค่ะ กุมก็ผู้ที่เกิด ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง ยี่สิบเอ็ด ขอโทษค่ะ สำหรับชาวกุม ก็คือผู้ที่เกิด ยี่สิบสอง มกราคมจนถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ อันนี้ต้องบอกว่าคร่าวๆนะ เพราะบางบางบางตำราเนี่ยจะบอกว่า สิบแปด สิบเก้า แต่ว่าแจงเอาคร่าวๆประมาณนี้นะคะ คือของกุมเนี่ยค่ะ จุด Mid Heaven ของคุณนะคะ ก็คือเป็นราศีพิจิกนะคะ ซึ่งก็เป็นพลูโตเด่นนะคะ เพราะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับความลี้ลับ transformation จบแล้วเริ่มใหม่ ตายแล้วเกิดใหม่ ความเชื่อสถาบันการเงิน เกี่ยวข้องกับศรัทธา marketing ก็ได้นะ เออ อันนี้หมอดูได้เหมือนกันนะคะ ต้องบอกว่ากุมเนี่ยจริงๆกุมเป็นสัญลักษณ์ของโหราศาสตร์แล้ว แล้วพอจุดสูงสุดของเขาเนี่ยเป็นพลูโตอีก ซึ่งพลูโตเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับความเชื่อ เพราะนั้นน่ะคนที่เป็นกุมอ่ะบางครั้งจะค่อนข้างดูย้อนแย้งกับตัวเองนะ เพราะตัวเองจะแบบหัวทันสมัย หัวแบบเทคโนโลยีมากๆ แต่ว่าเวลาที่แบบเฮ้ยจุดเวลาที่เราเสนอผลงานหรือว่านำเอาตัวเองออกสู่ที่สาธารณะเนี่ยบางทีคนจะมองแบบเฮ้ยดูดูงมงายปะวะ หรือว่าดูแบบดูมีโลกส่วนตัวดูไม่ค่อยอยากจะเปิดให้ใครเห็นเท่าไหร่อะนะคะ ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็ลองดูสิ่งที่คุณทำแล้วดีนะคะ ก็น่าจะเป็นแนวเกี่ยวข้องกับศาสนานะคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วศรัทธา marketing นะคะ ขอขายของความเชื่อก็ดีเหมือนกัน แพทย์พยาบาลได้ งานที่เกี่ยวข้องกับความตายนะคะ ประกันก็ได้นะคะ หรือว่าเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศได้ งานกุศลได้ เกี่ยวข้องกับ ในส่วนของ แจงจำนึกถึงองค์กรขนาดใหญ่ เพราะแล้วก็พวก กำจัดขยะก็ได้นะ เกี่ยวข้องกับของเก่าของมือสองความเชื่อ พลูโตมันเหมือนกับเป็นการแปลงสิ่งหนึ่งแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับอีกสิ่งหนึ่งอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้มันจะแมทช์ของคุณมากๆเลยนะคะ ถัดมาสุดท้ายนะคะ ก็คือชาวมีนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ก็ต้องบอกว่าของมีนเนี่ยจุดที่สูงสุดของคุณก็คือจะเป็นราศีธนูหรือว่าดาวเด่นก็คือดาวพฤหัสนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นดวงคุณครูนะคะ มีนเนี่ยเป็นคุณครูมากพฤหัสเนาะ เพราะว่า พูดหลายๆครั้งพูดอีกครั้งหนึ่งพฤหัสเนี่ยใครเห็นสัญลักษณ์ก็จะเป็นครึ่งคนครึ่งม้าเป็นการกลางศรใช่ไหมแล้วคืออะไรก็แล้วแต่ค่ะเนื่องจากความที่เป็นครึ่งคนครึ่งม้าเนี่ยมันบอกถึงการที่ชาวมีนน่ะชอบไปต้องเดินทางไปต่างประเทศต้องเดินทางไปโน่นไปนี่ไม่หยุดอยู่กับที่ พฤหัสเด่นก็เป็นดาวครูเป็นคุณครูได้แล้วคือเขาเรียนรู้จากประสบการณ์ของเขาเองเอ่อหรือจะเป็นลักษณะของพวก จบสูงด็อกเตอร์มาเลยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันคือชาวมีน ตรงจุด Midheaven เนาะเนื่องจากเป็นธนูเนาะก็จะต้องบอกว่า อะไรก็แล้วแต่ที่คุณอะรู้สึกว่าคุณ คุณเจออะ ถ้าคุณเจอสิ่งนี้มาแล้วแล้วคุณมาแชร์ให้คนฟังได้แล้วก็เป็นการศึกษาระดับสูงเนาะเป็นอาจารย์เป็นแบบจังจำนึก ถ้าเป็นดาวพุธเด่นอะจะเป็นแบบ คุณครูแบบ มัธยมหรือว่าเป็นในส่วนของแบบประถมลงมาอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเป็นพฤหัสเด่นก็คือมีนเนี่ยเป็นอาจารย์เป็นแบบด็อกเตอร์ที่แบบจบ พี เอช ดี อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะเป็นนักบรรยายนักเทศน์ผู้พิพากษาได้ เกี่ยวข้องกับนักตุลาการนักกฎหมายพวกสสสวได้ที่ปรึกษาเนาะเพราะว่าความรู้เยอะไงพอรู้เยอะมันต้องทำไงก็ต้องถ่ายทอดให้คนฟังใช่ไหมที่ปรึกษาเป็นแพทย์ได้นะคะเพราะว่าตัวเองรู้เยอะก็ต้องแบบมาเล่าแบบเรียนให้มันลึกๆลงไปนะคะสายพวกพยาบาลก็ได้นะแต่ว่าจริงๆเหมือนเป็นสายที่ต้องเรียนรู้เยอะๆหรือว่าเป็นพวกพยาบาลที่จะเรียนสูงๆแบบไปเรียนแบบ อาจารย์อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างจะเหมาะเหมือนกันนะคะ หมอดูก็ได้นะคะเพราะว่า ใช้คำว่าเหมือนต้องการถ่ายทอดประสบการณ์ของตัวเองให้คนอื่นฟังอ่ะคือเนปจูนด้วยความที่ตัวเองเป็นราศีมีนเนี่ยเซนส์แรงอยู่แล้วแหละแต่ว่าสิ่งที่อยากถ่ายทอดคนอื่นน่าจะมาจากประสบการณ์ที่ตัวเองเจอมานะคะหรือว่าพวกธนาคารผู้จัดการธนาคารแบบนี้ก็ได้นะคะ พวกเกี่ยวข้องกับศาสนาก็ได้เหมือนกันนะคะประมาณนี้ก็ต้องบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อันเนี้ยเป็นแค่ ตัวอย่างแบบน้อยมากๆเลยที่จะเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้า สนใจโหราศาสตร์ตะวันตกจริงๆอ่ะมันมีให้เรียนแบบเยอะมากแล้วมันไม่ใช่บอกได้แค่เฉพาะจุด เอ็ม ซี อย่างเดียวเราต้องไปดูด้วยอีกว่าเฮ้ยแล้วดาวที่เป็นดาวเจ้าเรือนของ เอ็ม ซี เนี่ยมันไปลอยอยู่ตรงไหนแล้วมันทำมุมยังไงกับใครบ้างจะได้บอกเฉพาะเจาะจงไปถึงอาชีพหรือว่าเส้นทาง past life อ่า past life life path เส้นทางชีวิตของคุณอ่ะให้มันชัดเจนได้นะคะก็เอ่อถ้าชอบนะคะชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากเล่าให้ฟังจะได้แบบเอ้ยชอบหรือเปล่าจะได้แบบว่าถ้าชอบสนใจจะได้เอามาพูดให้ฟังบ่อยๆนะคะเผื่อว่าใครที่สนใจนะคะในเรื่องโหราศาสตร์ก็ได้เป็นเหมือนกับวิทยาทานเนาะแชร์แชร์กันนะคะตรงนี้เออข้อมูลถูกต้องผิดพลาดหรืออะไรยังไงก็ต้องขอโทษแล้วก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แจงรู้แล้วแจงอยากแชร์ให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังนะคะเหนื่อย ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ